เปิดประวัติพลอยภัทรากรสาวที่ตกเป็นข่าวแฟนใหม่เวียร์ จากกรณีที่เบลล่าให้สัมภาษณ์กับสื่อพร้อมกับตอบคำถามเรื่องมือที่สามซึ่งนางเอกสาวก็พูดชัดเจนว่านะ วันที่คุยกันไม่มีเรื่องของมือที่สามแต่ล่าสุดชาวเน็ตก็แอบสงสัยเมื่อย้อนดูภาพในอินสตาแกรมของพระเอกหนุ่ม ก็พบภาพที่เวียร์โพสต์ลงและให้เครดิตคนถ่ายภาพเป็นพลอย พี ที เค งานนี้จึงทำเอาชาวเน็ตแอบสงสัยว่าพลอยภัทรากรจะใช่สาวคนใหม่ของเวียร์หรือไม่ พร้อมกับทวีตลงในทวิตเตอร์ว่าคนนี้หรือเปล่านะแอบสังเกต งานนี้จึงทำเอาชาวเน็ตแอบสงสัยว่าพลอยภัทรากรจะใช่สาวคนใหม่ของเวียร์หรือไม่ พร้อมกับทวีตลงในทวิตเตอร์ว่าคนนี้หรือเปล่านะแอบสังเกต พลอยภัทรากรตั้งสุภกุลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จบการศึกษาดีกรีเกียรตินิยมอันดับสอง จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และปัจจุบันเธอกำลังศึกษาเนติบัณฑิตและเตรียมสอบตั๋วทนายอยู่ด้วยจ้า เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆนะเออเส้นทางการทำงานในวงการบันเทิงพลอยภัทรากรแจ้งเกิดจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์ กับบทสาวน้อยบ้านป่าแสนขี้แงจันทาที่บอกว่าขี้แงก็เพราะในเรื่องเธอจะต้องร้องไห้ตลอด เรียกได้ว่าท้าทายความสามารถสุดๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอก็สอบผ่านในฐานะนักแสดงได้อย่างง่ายดาย จนมีละครเจาะคิวตามมาอีกหลายเรื่องเลยล่ะ